มื้อนี้เรามาหาลูกหม่อน
นี่ลูกมัน
ดีใจว่าแม่แก้มดีใจมากๆเลยพี่มาหาอีลาดีใจป่ะ
เปิดยังไง
เอาแม่เปิดให้
ไป
อ่ะ พี่ไก่ถือ
ถือ
เออคุณน่ะ คุณให้ไก่มามาเปิดทางนี้คุณน่ะถา
อืม
ลุงมัน ลุงมัน ลุงมันหิวเหรออู้เพิ่นหิวเลยนะเนาะ
แลนอ้อมมันนั่นอยู่
หิวหิวเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ
ลดความอ้วน
<laughs> พูดนะ
ลดความอ้วนเหรอลูก
โอเค หิวหิวทักทาย แนวไหนสิเอาให้กิน
<laughs> เหนียง
นั่นแหละมันอ้วนมาก
เนียงเยอะจังเลย
จ้าเอ๋ อ้าวพี่แก้มเอาอาหารให้กินแล้ว
นี่นะ
อุ้ยอย่าพึ่งแก้มอย่าพึ่งล่องล่องไปอู้
อุ้ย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 
อู้ อย่าพึ่งอย่าแกล้งอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง น้องหิวมาก โอ้ยคือสิ่งหิวแห้ง
ไปนี่
พี่แก้มมาให้กินแล้วนี่
เออ
หิวมากว่ะลูกหม่อน ปวด หย่ำไปตะแสบแท้ เก็บ มามาฟังเสียง เสียงมันหย่ำ